บัตร Kyoto City Bus and Kyoto Bus One-Day Pass ถูกยกเลิก ทำไม และอะไรคือทางเลือกใหม่ สวัสดีครับ หมอพูมพาเที่ยว วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับเกียวโต One Day Pass กันครับ บัตร Kyoto City Bus and Kyoto Bus One-Day Pass ซึ่งเคยเป็นตัวช่วยเดินทางสุดคุ้มสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการใช้บริการรถบัสในเกียวโต ถูกยกเลิกการขายตั้งแต่ปลายเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม และไม่สามารถใช้งานได้ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป เนื่องจากปัญหาความแออัดของนักท่องเที่ยวที่ส่งผลต่อความล่าช้าของระบบขนส่งมวลชนในเมือง การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลอย่างไร การยกเลิกนี้มีเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัด และลดความแออัดของผู้โดยสารบนรถบัส เพื่อปรับปรุงระบบขนส่งมวลชนในเมืองให้สะดวกและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสำหรับทั้งนักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่น ทางเลือกใหม่สำหรับการเดินทางในเกียวโต เกียวโต One Day Pass หากคุณกำลังมองหาบัตรเดินทางที่คุ้มค่า เกียวโต One Day Pass เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยความหลากหลายของรูปแบบบัตรที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวก และเหมาะสมกับแผนการท่องเที่ยวของคุณ หนึ่ง Kyoto City Subway One Day Pass ราคาผู้ใหญ่ แปดร้อย เยน เด็ก สี่ร้อย เยน สามารถใช้เดินทางได้ไม่จำกัดบนรถไฟใต้ดินสายคาราซุมะและโทไซ เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวสถานที่ใกล้กับสถานีรถไฟใต้ดิน เช่น ปราสาทนิโจ ศาลเจ้าฟูชิมิอินาริ และศาลเจ้าเฮอันเป็นต้น สามารถซื้อได้ที่ตู้จำหน่ายตั๋วในสถานี และ Kyoto City Bus and Subway Information Centers ครับ สอง Subway and Bus One Day Pass ราคาผู้ใหญ่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยน เด็ก ห้าร้อยห้าสิบ เยน สามารถเดินทางได้ทั้งรถบัสและรถไฟใต้ดิน ครอบคลุมรถบัสสายเกียวโตซิตี้บัส เคฮันบัสบางสาย และเวสต์เจแปน เจ อาร์ บัส เหมาะสำหรับการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งรถบัสและรถไฟใต้ดิน เช่น วัดคิโยมิสึ อาราชิยามะ และสถานที่ที่รถไฟเข้าถึงได้ยาก สามารถซื้อได้ที่ Kyoto City Bus and Subway Information Centers และสถานีเกียวโตครับ ข้อดีของเกียวโต One Day Pass มีดังนี้ครับ หนึ่ง ประหยัดค่าใช้จ่าย คุ้มค่าสำหรับผู้ที่เดินทางหลายเที่ยวในหนึ่งวัน สอง สะดวกสบาย ไม่ต้องซื้อตั๋วหลายรอบ สาม สิทธิพิเศษเพิ่มเติม ส่วนลดค่าเข้าชมสถานที่ต่างๆ เช่น ปราสาทนิโจ พิพิธภัณฑ์รถไฟเกียวโต และวัดเอคันโดครับ สถานที่ที่แนะนำสำหรับใช้บัตรนี้ มีดังนี้ครับ อาราชิยามะ ชมสะพานโทเกสึเคียวและป่าไผ่ วัดคิโยมิสึหรือคิโยมิสึเดระ จุดชมวิวที่โดดเด่น ศาลเจ้าฟูชิมิอินาริ หรือฟูชิมิอินาริไทชา เสาโทริอิอันโด่งดัง ย่านกิออง เขตเกอิชาและบ้านเมืองโบราณ เคล็ดลับการใช้งาน วางแผนการเดินทางล่วงหน้าโดยใช้แอป Google Maps หรือ Kyoto Bus Navi เพื่อวางเส้นทาง เช็คตารางเวลา รถบัสบางสายอาจมีเที่ยวจำกัดในช่วงเย็น เริ่มต้นวันเร็วๆ เพื่อให้เที่ยวได้ครบทุกสถานที่ สรุปนะครับ เกียวโต One Day Pass คือคำตอบสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางสะดวก และประหยัดในเมืองเกียวโตปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ว่าคุณจะเลือกบัตรแบบใด คุณก็สามารถเที่ยวชมเมืองแห่งวัฒนธรรมนี้ได้ครบครันในหนึ่งวันครับ ถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนของคุณที่จะไปท่องเที่ยวเกียวโตได้ทราบข้อมูลกันนะครับ สวัสดีครับ